สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสตางค์กันอีกแล้ว วันนี้สตางค์จะพามากินฟักแฟงใส่หมูค่ะ อันนี้ก็คือวุ้นมะพร้าวนะคะอันนี้ก็คือผักชีค่ะ อย่าว่าวหลายมาเซียนกาเลจ้าเลยพี่น้องป้านาอาไปกินด้วยกันนะคะ มาเซียนกาเลจ้า น้องสตางค์ขอลองซดน้ำดูก่อนนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ น้องสตังค์ชอบกินแฟงนะคะ เอาหมูด้วย นี่ไงเอาหมู หมูใหญ่มาก เดี๋ยวกินกันเลย แฟงอร่อยมากเลยค่ะ จะมีความออกหวานๆนะคะ อันนี้รู้สึกว่ามันจะเหนียวก็เลยต้องจับแล้วก็กินเลย เอาผักชีด้วย แซ่บหลาย หมดไปแล้วกระดูกหนึ่ง มากินต่อเลย บรรยากาศของน้องสตางค์ก็เหมือนเดิมนะคะ ข้างบ้านของน้องสตางค์เองค่ะ แล้วข้างหลังก็จะเป็นกระต๊อบนะคะ บอกเลยว่าฟักแฟงใส่หมูมันอร่อยมาก โอ้ บรรยากาศของน้องสตางค์นะคะ สดชื่นมากเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ หมดไปแล้ว ลองนึกก่อน ตอนนี้บอกเลยว่าเหลือแค่แฟงแล้วค่ะ แล้วก็เห็ดขอลองกินเห็ดหน่อย อร่อยมาก กินนี่เลยดีกว่า เราสตางค์ขออนุญาตกินน้ำก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำผักเขียวๆ มากินแฟงกัน นี่แฟง ซดน้ำหน่อย กินแฟงอีกคำหนึ่งแล้วก็มากินวุ้นมะพร้าวกัน มากินวุ้นมะพร้าวกันค่ะ นี่วุ้นมะพร้าวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอ้น้องสตางค์ขอลองกินให้ดู อุ๊ยเอาคำเล็กๆก่อน หวานเจี๊ยบ มีรสชาติเหมือนออกเหมือนน้ำมะพร้าวนะคะ แล้วก็เหมือนน้ำมะพร้าวปั่นอีกแบบนึง บอกแล้วว่าที่ทุกคนเห็นใสๆตรงข้างล่างนะคะ เพราะว่ามันเป็นน้ำของมะพร้าวค่ะ อิ่มแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้สตางค์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้น้องสตางค์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของสตางค์อีกนะคะน้องสตางค์ยังคลิปใหม่ๆมาลงอีก อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สตางค์ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย